สูตรเด็ดการทำกวางไม่ให้มีกลิ่นสาบ นี่ก็คือกวางป่านะครับ หามาได้เป็นกวางป่า ต้มน้ำเดือดๆใส่เกลือแล้วก็ใส่ ใบนะครับ ใบนี้ก็มีใบมะกรูดกับ ต้น ใบเตยใส่เข้าไป เกลือก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ เกลือเม็ดต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ล้างกวางดีๆแล้วก็เอาไปล้างน้ำ ใส่ไปนะครับกลิ่นสาบ ป่าของเขาก็จะหาย หายออกไป แล้วก็ ก่อนที่เราจะเอาไป ประกอบอาหารทำเป็นเมนูทอดคั่ว แกง ใส่ มะเขือแกงใส่หน่อไม้ตัวนี้อร่อยมาก กวางป่าปีหนึ่งจะออกมาให้เรารับประทานแค่ครั้งเดียว กวางป่านะครับขอเชิญชิมดูนะครับอร่อยอร่อยนะครับกวางป่าของเรา ครับสวัสดีครับ